รางวัลนี้ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับเพราะเปรียบเสมือนกับกำลังใจที่ดีนะรวมไปถึงความภาคภูมิใจอันสูงสุดอีกรางวัลหนึ่งกับพนักงานแล้วก็ต่อบริษัทด้วยเพราะรางวัลนี้ครับทุกท่านครับจะสะท้อนให้เห็นว่าพนักงานที่ขึ้นรับรางวัลเนี่ยได้ทุ่มเททั้งแรงกายแล้วก็แรงใจรับผิดชอบงานและเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของบริษัทท่านเหล่านี้ที่จะขึ้นบนเวทีในข้างหน้านี้นะฮะเปรียบเสมือนเป็นเสาหลักของ K.Motors ก็ว่าได้ที่มีความผูกพันกันมายาวนานไม่ทอดทิ้งไม่ว่าจะเจอเรื่องที่จะดีหรือว่าร้ายขนาดไหนเขาพร้อมจะอยู่เคียงข้างกันเสมอครับ
ถูกต้องค่ะจะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาพบกับพวกเขากันเลยดีกว่านะคะท่านแรกค่ะ คุณนันทนาจันท่ามอน รองผู้จัดการแผนกอะไหล่บริหารสาขาแผนกอะไหล่สาขาสำนักงานใหญ่วันที่เริ่มงานนะคะเริ่มต้นงานวันที่สี่มกราคมสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ นี่อยู่มาตั้งแต่ก่อนที่ฉันเกิดอีกนะคุณ
เหมือนกันเลยครับ
เป็นโล่รางวัลนะคะมอบให้ค่ะ รับ
ยินดีด้วยนะครับกับคุณนันทนาจันท่ามรนะครับสามสิบปีแห่งความรักซึ่งมีให้กันครับ
ค่ะ รับจากมือดรวันเพ็ญของเราเลยนะคะ ทุกท่านเดี๋ยวพอรับเสร็จแล้วนะคะรบกวนยืนอยู่บนเวทีก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะคะ
ท่านต่อไปนะครับเริ่มงานหลังคุณนันทนานิดเดียวปรบมือดังๆนะครับให้กับคุณไพศาลสะอิ่งทองครับผู้จัดการศูนย์บริการแผนกศูนย์บริการสาขาประชาอุทิศเริ่มงานสิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
หวังว่า สักวันหนึ่งเราจะมีการมอบรางวัล สี่สิบ ปีขึ้นไปอีก
แล้วผม
บุคคลเหล่านี้ต้องอยู่กับเราแน่นอนนะคะ
มั่นใจนะครับว่าพี่ๆเหล่านี้แหละฮะต้องมาเจอกันบนเวทีอีกแน่นอนครับ
วันนี้มีหลายท่านพอสมควรเลยทีเดียวนะคะที่ทำงานกันมาอายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะลำดับต่อไปนะคะ ได้แก่คุณปราณีสงวนพงศ์เจ้าหน้าที่การเงินค่าใช้จ่ายแผนกรายจ่ายสาขาสำนักงานใหญ่ วันที่เริ่มงานนะคะวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดและวันนี้เธอมาในลุคเปรี้ยวมากเลยค่ะ
คุณปราณีนะครับจะได้เสียงกรี๊ดค่อนข้างดังเพราะอะไรทราบไหมครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะแกทำงานเรื่องเงินนั่นเองนะฮะ
<laughs> แต่จะบอกว่าวันนี้ดูเป็นเด็กอายุ สิบแปด เลยค่ะ ตายแล้วเซ็กซี่
เดี๋ยวถ้า ถ้าไม่เกรงใจพี่ปราณีเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อหลังงานเลิกกันเลยดีกว่านะฮะ
แต่ดูแกก่อนนะแกจะต้องมีการอัพหมากหรือเปล่า
<laughs>
ล้อเล่นนะคะ เซ็กซี่จริงๆเลยเข้ากับงานมากๆนะคะ
ท่านต่อไปขอเรียนเชิญและยินดีด้วยกับคุณเริงณรงค์ศรีหวงศ์ครับผู้ช่วยโฟร์แมนแผนกศูนย์บริการสาขาสุขุมวิทเริ่มงาน หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วครับ
แหมคนนี้สาวๆกรี๊ดเยอะจังเลยลักษณะจะเป็นขวัญใจ
น่าจะเป็นพี่ใหญ่ใจดี
ใช่แล้วค่ะ ตอนไม่ยิ้มก็หล่อแต่พอยิ้มปุ๊บหล่อมากกว่าเดิมอีกนะคะคนนี้ ดูสิ
รอยยิ้มอย่างนี้แหละครับสาวๆชอบกันนักแลครับ
ยิ้มใหญ่เลย แต่จะสนใจเขายังไงก็ต้องไปปรึกษาภรรยาเขาก่อนนะคะ
แล้วคุณไปรู้ได้ยังเขาแต่งงานแล้วอ่ะ
ไม่รู้คนไหนคะอ๋อภรรยานั่งโต๊ะหน้าเลยค่ะ
อ๋อภรรยานั่งกำหมัดอยู่ที่นั่นเองนะครับ
ค่ะ ไม่ต้องยกมือเห็นชัดมากตัวใหญ่ด้วยค่ะ ล้อเล่นนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะชมพู่เนี่ยท่านต่อไปเลยค่ะ ได้แก่ท่าน คุณจำนงอินวิไลค่ะรองผู้จัดการฝ่ายบริการแผนกบริการสาขาสำนักงานใหญ่วันที่เริ่มงานนะคะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่ก็น่าจะเป็นพี่ใหญ่หนึ่งท่านนะคะ อ๋อมีโล่รางวัลนะคุณพีเคและที่สำคัญยังมีจี้เป็นจี้ทองเล็กๆด้วยนะคะมอบให้น่ารักมาก เดี๋ยวหลังจากท่านนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านนะคะร่วมถ่ายภาพหมู่นะคะเป็นที่ระลึกค่ะ
เชิญเลยครับอีกสี่ท่าน ถ่ายภาพร่วมกับดรวันเพ็ญสมภพรุ่งโรจน์นะครับ
ดิฉันชอบพี่กางเกงชมพูมากเลยอ่ะ
คุณอย่าไปอะไรเขาซิเขาเป็นพี่ใหญ่การเงิน
ไม่ดิฉันชอบจริงๆ เขาอยู่การเงินใช่ไหมเขาต้องจ่ายเงินพวกเราด้วย
ถูก
ค่ะ ยิ้มหวานๆนะคะมองกล้องกลางเลยค่ะ มีด้านหลังอีกกล้องนะคะ
สำหรับทุกคนบนเวทีนะครับการเวลาและความมุ่งมั่นความตั้งใจและความรักในหน้าที่การงานถึงจะอยู่บนนี้ได้ปรบมือให้กับพวกเขาทั้งห้าครับและขอขอบคุณดรวันเพ็ญสมภพรุ่งโรจน์อีกหนึ่งครั้งนะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ยังไม่หมดนะคะรางวัลนะคะ